มื้อนี้เฮาสิมาคั่วหนูเนาะครับเนาะ เนี่ย หนูนา ได้มาจากไอ้อิหยัง กำแพงเพชรบ่ครับเนี่ย กำแพงเพชร พริกแกงกับพริกกระเทียม งานผัดหนูเนาะครับเนาะ เนี่ย
โอ้ย เราเฮ็ดหยังโอ้ย ผัดหมูนะ
คั่วหนูครับ
โซ่หนูหรือบ่ หนูโซ่ยัง
อ๋อ โซ่แล้ว
กินหนูไหม
หนูมื้อนี้ก็แล่นนำมื้อนี้แหละครับ
กินหนูไหม
มันหลายๆ ก็เลยจับลกคนซะ
กินหนูไหม
นี่ เราจะผัด
กินหนูไหม
โอ้ บอกอยู่ แต่ว่าพวกตับพวกนี้เขาแบ่งออกก่อนนะ เฮ้ย สุดยอดเลย อาหารอีสานบ้านเฮา